ชาบูกัญชากินที่บ้านง่ายนิดเดียว ก็ชิมว่าเราโอเคไหม
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รัญจวนชวนคุยนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาทำน้ำซุปชาบูกัญชา แทนวันนี้นะคะเราจะมากินชาบูนะคะ ที่บ้านทำที่บ้านโดยที่วันนี้นะคะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย แค่มีหม้อนี้ค่ะ แล้วก็มีผงนี้ ผงนี้นะคะ เราเป็นผงน้ำซุปชาบูนะคะ แกะ พอเราแกะเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเราก็เอากรรไกรตัดค่ะทุกคน หนึ่งหม้อเราใส่ประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปฟึ่มนะคะ ใส่ลงไป ใส่สัก อีกนัวนึงเพิ่มความนัว มาดูกันค่ะ สีของน้ำซุปชาบูเราจะเป็นสีแบบนี้เลยทุกคนนี่ดูนี่ดู สีเหมือนสีชาเลยค่ะ นี่คือสีของน้ำซุป แล้วก็ตั้งให้เดือดค่ะ แล้วเราก็ทำไมคะเราก็ชิมว่าเราโอเคไหม นะคะ ผักเราก็ทำการล้างนะคะ ให้สะอาดนะคะยายมาชิม
ชิมก่อนนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย อืม
อร่อยจริง
เยี่ยมอร่อยจริงๆ
อ้าวเร็วจะเอาหมูใส่แล้วหิวมากเลย
แล้วก็เอาผักใส่ตัดผักใส่ ไม่ต้องไปซื้อนะซองนึงอะ
ใช้ของเราเลย
50-60 บาท ซื้อของเราค่ะ
29 บาท
29 บาท 29 บาทโหคุณใช้ไปเถอะ3 รอบ 4 รอบ ใส่ผักลงไปนะคะ เราชอบกินผักเยอะๆนะคะ นี่ทำงี้ ปุ๊บ แน่นอนค่ะ วันนี้เราไม่ถูกหวยนะคะ เรากินแต่ผัก <laughs>
<laughs>
กินผักเข้าไปนะคะ น้ำเนี่ยชาบูเนี่ยทำง่ายมากเลย ไปซื้อในตลาดนะยายเจี๊ยบซื้อมาวันนั้นอะเจี๊ยบซื้อมาซองนึงอะซองละ50 บาท
โอ้อันนี้อร่อยแล้ว
ฮะซอยน้อยๆนะนะ
ใช่ ซองน้อยๆน่ะ50 บาท แต่อันนี้เนี่ย29 บาท แล้วที่สำคัญนะเก็บได้2 ปี วางไว้1 ถุงเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก 2-3 ครั้ง แล้ว 2-3 ครั้งเนี่ยเราประหยัดต้นทุนไปเยอะปกติอะเราซื้อซองนึงอะซองละ50
กินได้ครั้งเดียวหมดเลย
ใช่ แต่อันนี้เป็นไงคะ29 บาทกินได้2 ครั้ง
อ่า
แบบถูกไม่รู้จะถูกยังไงละ และที่สำคัญเราใช้เนื้อค่ะ คนอย่างเรานะคะ เราก็มี3 ชั้นค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดนะคะ3 ชั้นนะคะ ดูนะคะ บางขนาดไหน บางขนาดไหน
อือหือ
บางขนาดนี้ก็หน้าพี่แล้วค่ะเฮ้
โอ้ย หน้าพี่ไม่บางค่ะ
ย อ้าวเพราะว่าหน้าพี่เนี่ยโบท็อกมาเยอะ
หน้าพี่ตึง
ตอนนี้ตึงค่ะทุกคน ตอนนี้ห่างหายโบท็อกมานานแล้วนะคะ หน้าก็เลยบางค่ะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ
โอ้โหตัวจริง
นี่
ตัวจริง
ปุ้ม
เรื่องปิ้งย่าง
แล้วทำไมคะ ปิดฝาค่ะฝาไหนเอ่ย ฝาหายนะคะไม่ใช่ผัวหายตอนนี้ฝาหายเดี๋ยวไปตามฝาก่อนนะแป๊บนึงตามหาก่อนตามหาก่อนนะ
มาเร็วเจอแล้วฝาอยู่ไหนเอ่ย
เจอแล้ว ฝานะคะโอ้โหไปหลบอยู่นะคะ
อยู่ในครัว
แล้วก็ปิดฝาค่ะมาดูกับวิธีการทำน้ำจุ้มน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจุ้มน้ำจิ้มเราก็ไม่ต้องไว้ค่ะ เราบอกเลยว่าเราซื้อค่ะ
<laughs> เราซื้อ
ซื้อเนี่ยอร่อยสุดแล้วเขย่าก่อน
ทำเองก็ได้นะทำเองก็ได้ถ้าว่างมีเวลาทำทำได้
อ่ะเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยววันหน้าจะมาเดี๋ยวมาทำน้ำจิ้ม
เออ
แต่วันนี้ซื้อไปก่อนเนาะ
ใช่แต่คุณเจี๊ยบทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่ ใส่กระเทียมสดสับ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 
อ่า
แล้วเราก็เขย่านะคะเขย่า ถ้าน้ำจิ้มนะไม่รู้ใครชอบเหมือนที่เจี๊ยบชอบหรือเปล่านอกจากกระเทียมสับแล้วเจี๊ยบจะใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยกระเทียมเจียวก็เป็นไงคะไม่ต้องไปเจียวเองค่ะแม่บ้านอย่างเรา ซื้อค่ะใส่เข้าไป พอใส่เสร็จแล้วทำไงคะทำการคูเลค่ะทำการคน
อะไรคือคูเล
คูเลเนี่ยคูเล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 เห็นไหมคะ หม้อของเราสุกแล้วเห็นไหมคะ
คนด้วยคนด้วยคนหมูในหม้อด้วย
หม้อเราสุกแล้วเห็นไหมคะหมูเนี่ยเราจะไปพิถีพิถันทำไม
ยังไม่สุก
กินอันที่สุกค่ะอันไม่สุกเราก็จุ่มไว้ก่อน
จุ่มไว้จิ้มจุ่มไว้
นี่มีบางไหม บาง
อ่า
ไปที่อื่นนะเสียตังค์นะเสียตังค์เยอะนะ
เออ อ่า
อยู่ที่นี่กินเท่าไหร่ก็ได้แล้วที่สำคัญอิ่มแล้วกินอีกอิ่มแล้วกินอีกอ้วน
อ่า
อาชิม นี่จุ่ม น้ำจิ้มหนักๆแล้วก็ ต่อนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวก่อน สักคำ คืออร่อยมากทุกคน แล้วที่สำคัญซดน้ำก่อน ซดน้ำทำชาบูนะแบบเนี้ย ทุกคนผัวรักผัวหลงไม่เชื่อดูมา ดู เป็นไงคะ
รอกิน
รอกิน
หิว
หิวเห็นไหมหิวแล้วต้องทำไง
ใช่ ขอกินข้าวหน่อยค่ะขอกินชาบูหน่อยค่ะ
ขอกินชาบูหน่อยค่ะ ซดน้ำก่อน คล่องคออร่อยวิธีการทำชาบูกัญชากินที่บ้านง่ายนิดเดียวแล้วมีทุกอย่างค่ะที่ในบ้านหยิบจับได้เลยทำชาบูกินที่บ้านง่ายนิดเดียวถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะคะกด subscribe ให้หน่อยนะคะแล้วก็ให้กระดิ่งหรือให้หัวใจนิดนึงแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะสินค้านะคะอยู่ที่ลิงก์ใต้ด้านล่างนี้นะคะบ๊ายบาย